กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mighty Cash ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาทำ Deck List คุณขอมาเราจัดให้นะครับ ในวันนี้นะครับเราจะจัด Deck List นี่เลยครับผม อ่าเป็น Deck List Tag Team เรชิรัมผสมอ่า อีวีคาบิกอนนะครับผม ก็ Deck List นี้มีน้องขอมาไม่รู้ว่าน้องหรือเปล่านะใช้อวตารมา ก็ทักมาใน inbox page Mighty Cash นะครับผมบอกว่าวานจัด Deck List ธาตุไฟแล้วก็เป็น tag team เจ้าเรชิรัมให้หน่อย เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมากาง Deck List เจ้าเรชิรัมให้ดูนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่า Deck List นี้ ผม ได้ทักไปขอน้องคนหนึ่งมานะครับ นั่นก็คือน้องถนัดหรือน้องตี้นะครับผมถาม Deck List มาเลยบอกว่า meta เนี่ยมันต้องจัดยังไง ก็น้องเขาก็ได้ส่ง Deck List มาให้ผมดูนะครับ ก็เป็น Deck List ที่คุยกันว่าจะเอาไปแข่งในงานแข่ง ล่าสุดนะ แต่ว่ามันติดโควิด สิบเก้า ก็เลยไม่ได้ไปกันทั้งคู่ ก็เลย เอามากาง Deck List ให้ดูแทนละกันเนาะก็วันนี้ก็ต้องให้เครดิตน้องถนัดนะครับ หรือน้องตี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดู Deck List กันเลยละกันครับ ไปกันเลย อ่ะอ่ะอ่ะหยุดก่อน ก่อนที่จะไปดู Deck List กันนะครับ ผมวานกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปติดตามแฟนเพจ Facebook ด้วยกันนะครับ แล้วคอนเทนต์ทั้งสองที่จะมาแตกต่างกันนะทั้ง YouTube และ Facebook ยังไงรอติดตามรับชมด้วยนะครับผม ใน Facebook ผมมี stream ด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับครับ เรามาดูกันที่ด้านโปเกมอนก่อนเลยนะครับ ก็จะเหมือนทุกๆ ครั้งนะ ที่ผมจะไม่อธิบายเอฟเฟกต์โปเกมอนบางตัวที่เป็นโปเกมอนใช้งานนะครับผม มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับคาปูเทเลฟูนะครับ หรือเลเล่เรานั่นเองนะครับ ใส่หนึ่งใบครับผม ตัวต่อมานะครับ เป็นมาชาโดธรรมดานะครับ ใส่สองใบครับ เอามารีมือฝ่ายตรงข้ามนะ แล้วก็การ์ดใหม่เลยที่ผม ยังไม่ได้ใส่เล่นเลยนะ ก็คือเจ้าเนเนเน จี เอ็กซ์ นั่นเอง มาดูความสามารถเนเนเน จี เอ็กซ์ กันหน่อยนะ นิดนึง โอเคครับ บอกว่าถ้าเนเนเอ่อ เดเด change นะครับผม turn ฝ่ายเรานะครับ เมื่อการ์ดใบนี้แตะบน bench นะครับ ทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดแล้วจั่วหกใบนั่นเองนะครับผม โอเค ถ้าตีประกายไฟตี ห้าสิบ ครับ ถ้า จี เอ็กซ์ ก็คือช็อตคืนนะครับ ก็คือตี ห้าสิบ แล้วฝ่ายตรงข้ามติดชา แล้วโปเกมอนตัวนี้จะเด้งขึ้นมือนะครับ ใส่มาหนึ่งใบนะครับ ทำการรีมือครับ ตัวต่อมานะครับ ก็เป็นทีเด็ดอีกตัวหนึ่งของ deck นี้เลย นั่นก็คือจิราชินั่นเองนะครับ จิราชิจะใส่มาด้วยกันทั้งหมด สี่ ใบนะครับ ก็ขอข้ามเทคจิราชิไปแล้วกันนะครับ โอเค ให้รู้ว่าใส่ สี่ ใบนะ อ่า art ไหนก็ตามแต่ที่คุณมีเลยครับ ตัวต่อมานะครับ ไม่ใส่ไม่ได้เลย นั่นก็คือเจ้า อ่า คาบิกอน อีวีนะครับ ขออนุญาตหาแป๊บนึงนะ ผมจำได้ว่าผมใส่มาสองตัวนะ โอเค ก็นี่จะเป็นไม้รองนะครับ แต่ว่าผมขอเอามา อ่า อ่านเทคให้ฟังก่อนแล้วกัน อ่า ผมใส่มาสองตัวนะ เทคแรก เทคเชียร์นะครับ การ์ดพลัง อ่า ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่าเอ่ย ขออนุญาตนะครับ การ์ดพลังงานบนมือฝ่ายเราหนึ่งใบติดกับโปเกมอนฝ่ายเรานะครับผม ผมน่าจะอ่านถูกแล้วล่ะ ก็คือ อ่า เทคแรกถ้าตีนะครับ นำการ์ดพลังงานบนมือเราหนึ่งใบติดกับโปเกมอน ฝ่ายเราหนึ่งตัวนะครับผม ผมน่าจะเข้าใจถูกเนาะใช่ไหม มันเขียนมางงๆว่ะ เออ น่า น่าจะถูกแล้วล่ะ โอเค ถ้าต่อไปครับ ดัมเพลสนะครับ สี่ Energy นะครับ ตี หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วถ้าโปเกมอน อ่า ตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามเป็นโปเกมอนวิวัฒนาการจะโจมตีเพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เป็น สองร้อยสี่สิบ damage ก็ถือว่าแรงไส้แตกไส้ทะลักกันเลยทีเดียว จี เอ็กซ์ ครับ เมกะ อะไรเนี่ย เมกะตันเฟรนนะครับผม <laughs> คือผมอ่าน อ่านผ่านจอมือถือนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตี ร้อยสิบ เอ่อ ร้อยสิบ ดา สองร้อยสิบ damage นะ ถ้ามีพลังงานติดเพิ่มอีกหนึ่งลูก จั่วการ์ดจากสำรับ จนได้การ์ดบนมือฝ่ายเราเป็น สิบ ใบนะครับผม ก็ใส่มาด้วยกันทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ข้อเสียของตัวนี้เลยคือมันแพ้หมัด แต่ก็เอามาแก้เจ้านี่เลยนะครับผม เลชิลัม อ่า ชาลิซาร์ดนะครับผม ลิซาดอนนั่นเองนะ ก็คือ เรชิรัมลิซาดอนเนี่ยมันแพ้น้ำเนาะ มันแพ้โปเกมอนน้ำ ก็เราจะเอาอีวีคาบิกอนขึ้นไปแทนนะ เวลาถ้าหาก เราเจอโปเกมอนน้ำจัดๆเนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาดูเทคของเรชิรัมลิซาดอนกันก่อนนะครับ ท่าแรกนะครับ อารมณ์เดือดพล่านนะครับผม หนึ่งไฟหนึ่งอะไรก็ได้นะครับ damage เพิ่มขึ้นเท่ากับจำนวนตัวนับ damage ที่วางอยู่โปเกมอนนี้คูณด้วย สิบ แล้วก็สตาร์ทออก สามสิบ นะครับ อ่า Flare Strike นะครับผม ถ้าต่อมาใช้ สาม จี้ไฟแล้วก็ หนึ่ง อะไรก็ได้ ตี สองร้อยสามสิบ damage แล้วก็โปเกมอนตัวนี้จะไม่สามารถใช้ท่า Flare Strike ได้ใน turn หน้านะครับ ก็คือท่าเดียวคล้ายๆกับโฮโอเลย ก็คือตีแล้วใช้ท่าเดิมไม่ได้ จี เอ็กซ์ ครับ Double Burst นะครับผม อ่า ตี สองร้อย damage ครับ ถ้ามีพลังงานไฟติดเพิ่ม สาม ลูก การโจมตีนี้จะเพิ่มอีก หนึ่งร้อย damage นะครับ damage อ่า ถ้าทำ ถ้า ถ้ามีติดเพิ่มนะครับ มันจะสร้าง สามร้อย damage โดยไม่คิด weakness นะครับ แต่ว่าไอ้ สองร้อย damage เนี่ยคิด weakness นะ โอเค ก็ใส่มาด้วยกัน สอง ตัวนะครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็นตัว cheer up นะครับ เรียกว่าตัว cheer up ได้ไหมมันเป็นได้ทั้งตัวตีและตัว cheer up อะครับ มิวแทงนั่นเองนะครับมิวแทงมีความสามารถหรือ ability ที่ดีมากๆเลยนะ นั่นก็คือเสียงเชียร์โมโมนะครับตราบเท่าที่โปเกมอนใบนี้อยู่ตำแหน่งต่อสู้ แล้วก็เมื่อติดพลังงานจากบนมือให้โปเกมอนฝ่ายเรา โปเกมอนตัวนั้นที่ติด Energy Card นะครับ จะ heal เก้าสิบ ต่อ Energy หนึ่งใบนะครับผม โอเค แต่ต้องติดจากมือนะครับ ใส่มา หนึ่งตัวนะครับ ถ้าตีนะครับ สาม จี้ Hip Drop นะครับ ทอยเหรียญหนึ่งครั้ง ถ้าออกหัวการโจมตีนี้จะเพิ่มอีก สามสิบ damage นะครับ ใส่มา หนึ่งตัวด้วยกันนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นกลาดีนะครับผมร่างธรรมดาเลือด แปดสิบ นะครับ อ่าหนึ่งไฟ สิบ สองไฟ สามสิบ ผ่านเลยครับ มีแค่นี้ แต่เราเอามาวิวัฒนาการเป็นวินดีนะครับผม วินหรือวันวะ ชื่อไทยอ่านยากมากเลยนะ ผมใส่มา สองตัวนะ แต่ขอจับทีละตัวก่อนแล้วกัน อ่านความสามารถกันหน่อยนะ Grand Flame นะครับ สาม จี้ไฟนะครับ ตี หนึ่งร้อยยี่สิบ damage นำพลังงาน สอง ใบ จากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราไปติดที่โปเกมอนบน bench เรา หนึ่ง ตัวนะครับผมนำการ์ดพลังงาน สอง ใบเลยนะครับผม ถ้าตี Heat Tackle ใช้ สี่ จี้ไฟนะครับ ตี หนึ่งร้อยเก้าสิบ damage โปเกมอนตัวนี้จะได้รับ damage ด้วย ห้าสิบ damage นะครับ โอเค ก็ใส่มาทั้งหมด สอง ตัวนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็น list ของตัวโปเกมอนทั้งหมดนะ ผมก็จะใส่ตามนี้นะครับ อ่า เดี๋ยว combo ผมจะไปอธิบายตอนท้ายแล้วกันเนาะ อันนี้ให้ดู deck list ก่อนแล้วกัน deck list มันคุ้นๆเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่เทรนเนอร์กันเลยแล้วกันครับ ต่อมานะครับ อ่า มาดูกันที่ด้าน Energy นะครับ Energy ผมจะไปไวหน่อยนะ Energy ผมใช้ไฟทั้งหมด สิบสอง ใบด้วยกันนะครับ เล่นแค่นี้ครับ ง่ายๆเลย Energy ไฟล้วน สิบสอง ใบครับ ผ่านแววมีแค่นี้จริงๆเหรอ ใช่ มีแค่นี้แหละครับ Energy ต่อมาเป็น อ่า ขอเป็น Supporter ก่อนแล้วกันนะ Supporter ผมจะใส่ประกอบไปด้วย สี่ ช่างเชื่อม อ่า สาม กัสมา สอง คาคิ เท่านี้เลยครับ เทรนเนอร์ใส่แค่เก้าใบนะครับผม สี่ เจ็ด เก้า ใช่ครับ ใส่แค่นี้เลย ก็จะประกอบไปด้วยช่างเชื่อม ช่างเชื่อมบอกว่า อ่า นำพลังงานไฟได้มากสุด สอง ใบนะครับ จากบนมือติดให้โปเกมอน หนึ่ง ตัวแล้วเราจั่ว สาม ใบนะครับ ถ้าใช้แล้วไม่มี Energy ไฟทำได้ไหม เราทำไม่ได้นะ อย่างน้อยต้องมี หนึ่ง ใบ โอเค ใส่มา สี่ ครับ กัสมา สาม โอเค คาคิ ต้องบอกไหมอ่ะ อธิบายนิดนึงแล้วกัน เผื่อคนเล่นใหม่นะครับ อ่า อ่า ขอกล้องโฟกัสหน่อย เมื่อใช้การ์ดใบนี้แล้วจะจบ turn ทันที นำการ์ดพลังงานไฟ สี่ ใบ ติดให้โปเกมอน หนึ่ง ตัวของเรานะครับ ตำแหน่งไหนก็ได้นะ โอเค ใส่มาด้วยกัน สอง ใบ เทรนเนอร์มีเท่านี้เลยครับ ผ่าน โอเค ต่อมาจะเป็น item card นะครับ item card ผมจะใส่ผลึกแห่งไฟ สอง ใบ หินขัดไฟ สอง ใบ ขออธิบายพร้อมกันเลยนะครับ ผลึกไฟ อ่านบอกว่านำการ์ดพลังงานไฟจากในหลุมหรือว่า trash เรา สาม ใบนะครับนำขึ้นมือให้ฝ่ายตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือผ่านครับ หินขัดไฟบอกว่าทิ้งการ์ดบนมือเรา สอง ใบ และนำ Energy ไฟจากใน deck เรา สี่ ใบขึ้นมือ ทิ้ง สอง ใบอะไรก็ได้นะครับผม แล้วก็เหมือนคล้ายๆ Hyper Ball อะแต่ว่าจะ search เป็น Energy ไฟ สี่ ใบแทน โอเค อธิบายง่ายๆเนาะ ใส่มาอย่างละ สอง ครับ ต่อมาครับเป็นจักรยานวิบากหรือที่บ้านเราเรียกว่า Acro Bike นะครับ ใส่มาทั้งหมด สาม ใบ มันบอกว่าเปิด top นะครับ สอง ใบนะครับผม เลือก หนึ่ง ใบทิ้งอีก หนึ่ง ใบขึ้นมือนะครับ โอเค ใส่มาด้วยกัน สาม ใบ Hyper Ball สี่ ใบ Nest Ball สาม ใบ เอ๊ะ list คุ้นๆไหม ผมรู้สึกคุ้นๆว่ะ อ่า สับเปลี่ยนโปเกมอน สาม ใบ แล้วก็สเก็ตบอร์ด สอง ใบ โอเค ขออนุญาตไม่อธิบายที่ผ่านมาจากตรงนี้นะครับผม เพื่อความไวนะครับ ก็หลายๆใบก็น่าจะรู้กันหมดแล้วเนาะ ก็ search โปเกมอนลงบน bench ได้ หนึ่ง ใบ ทิ้ง สอง ใบ search โปเกมอนอะไรก็ได้ อันนี้สับเปลี่ยนโปเกมอน โอเค เดี๋ยวเรามาดูทางด้าน stadium กันบ้างนะครับ เนื่องจากว่าคลิปนี้ผมต้องอธิบาย combo นะ เพราะเนื่องจากว่า combo มันเยอะ ก็เลยขอข้ามพวก การ์ดที่ใส่นะครับ ต่อมานะครับเป็น Heat Factory ครับ ผมใส่มา มันใส่ได้ตามสูตรใบเดียวเนาะ โอเค แล้วก็เป็นแท่นบูชาสุริยันนะครับ สองใบ มาอธิบายเทคกันก่อนนะครับ Heat Factory นะครับ ขออนุญาตโฟกัสนิดนึงนะครับ เป็น Prism Stadium นะครับ มันบอกว่าผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับ สามารถทิ้ง Energy ไฟบนมือได้ หนึ่ง ใบ แล้วก็จะได้จั่วการ์ดทั้งหมด สาม ใบแทนนะครับผม ก็คือทิ้งไฟ หนึ่ง จั่ว สาม ง่ายๆเลย แล้วก็เมื่อ stadium นี้ถูกทับ ต้องต้องทับจาก stadium ด้วยกันเท่านั้นนะ โดน Field Blower อะไรเป่าก็ไม่หายนะ หรือต้องเป็นเทคพวกโปเกมอนที่ตีแล้วกระแทก stadium แบบนี้โดน โอเค ใส่มาด้วยกัน มันใส่ได้ไปเดียว โอเค ใบต่อมานะครับ เป็นแท่นบูชาสุริยัน เทคของมันบอกว่าจุดอ่อนของโปเกมอนไฟแล้วก็เหล็ก ที่อยู่บนกระดานทั้งสองฝ่ายจะหายไปทั้งหมด ถามว่าเอามาทำอะไร เอามาแก้พวกอ่าโปเกมอนธาตุน้ำนะครับ ถ้าเราเจอเหล็กเราก็ไม่ต้องไปลงให้เขาสิ <laughs> เราก็นั่งตีเขาไปเรื่อยๆ เพราะเราเป็นไฟอยู่แล้ว เราจะไปกลัวอะไร ใช่ไหมครับ โอเค ก็ใส่มาด้วยกันทั้งหมด สองใบนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่ายุคนี้เนี่ย stadium บ้านเราเนี่ยมันไม่ค่อยชอบใส่กันเกิน สองถึงสาม ใบอยู่แล้ว แล้วก็เอา stadium พวก Heat Factory เนี่ยลงไปก่อน มันจะล่อซื้อได้ เขาก็จะทับ แล้วก็ใช้แท่นบูชาทับ ถ้าเขาทับแท่นบูชาเราก็ทับต่ออีกทีนึง คือเขาใส่ Field Blower ไม่เกิน หนึ่ง ใบ stadium ไม่เกิน สอง ใบหรอกครับ ก็ชิวๆครับ ใส่มาประมาณนี้ ก็น่าจะเอาอยู่ โอเค นี่ก็จะเป็น list การ์ดทั้งหมดที่ผมใส่มานะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ combo ต่อเลย ไปกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ combo ก่อนเลยนะ แนะนำว่าถ้าโปเกมอนตอนแรกขึ้นเนี่ย ผมอยากให้ขึ้นเป็น เจ้าจิราชิก่อนนะครับ ถ้าเราเริ่มก่อนนะ แนะนำว่าขึ้นเป็นจิราชิ แล้วถ้าขึ้นจิราชิแล้วทำไงต่อล่ะอ่าเราก็หาโปเกมอนครับ อ่าไม่ว่าต้องบอกก่อนว่าว่า deck เนี้ยมันเล่นเป็นเส้นตรง ผมจัดมา ไม่ต้องไม่ได้ว่าผมจัดมาสิ deck list เนี้ยผม ผมบอกเลยว่าอ่าของน้องถนัดที่เขาจัดเนี่ยเขาจัดคล้ายๆ pro player นะครับผม pro player ของฝั่งยุโรปก็ deck list ก็จะคล้ายๆกัน วิธีเล่นก็จะเป็นเส้นตรงนะครับผมอ่าถ้าอธิบายก่อนว่าถ้าเราเจอโปเกมอนแบบไหนเราควรลงแบบไหนนะครับ ถ้าเราเจอโปเกมอนพวกธาตุน้ำหรือว่าเป็นโปเกมอนที่ เลชิดอนชาลิซาดเอ้ยเลชิลัมลิซาดอนเนี่ยมันแพ้ มันแพ้พวกน้ำใช่ไหมหรือว่าเป็นโปเกมอนที่มันตีแรงๆจัดๆเลยเนี่ย ผมแนะนำว่า ถ้าเจอโปเกมอนธาตุน้ำหรือว่าที่มันน็อก ลิซาดอนเราได้ใน turn เดียวเนี่ยผมว่าอย่าเพิ่งลงเลยแล้วกัน แนะนำว่าให้ไปตั้งเป็นเจ้า ตัวนี้ตัวนี้ กาดีนะครับผมลงไว้ก่อน ถ้าเราเริ่มทีหลังนะ อันนี้พูดในเชิงเราเริ่มทีหลังนะครับ แล้วก็เราอาจจะ ใช้เป็นคาคิหรือว่า เราอาจจะใช้เป็นเวลเดอร์หรือคาคินะ ก็ถ้าใช้เวลเดอร์เราก็อัด Energy ไฟให้น้องหมาเราสองตัว เพื่อเตรียมพร้อมใน turn หน้าเผื่อเรามีจี้ไฟอีกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ใช้หมาเนี่ยโวแล้วก็ติด แล้วก็เตรียมโปเกมอนตัวต่อมา เพราะเนื่องจากว่าจิราชิเนี่ยน่าจะโดนดองแน่ๆเลย ถ้าหากเราเริ่มทีหลังนะครับอ่ะแต่ถ้าเราเริ่ม ถ้าเราเริ่มก่อนเนี่ย มันก็มีข้อดี แต่ผมขออธิบายเริ่มทีหลังก่อนนะอ่าใจเย็นๆ โอเค ถ้าเราเริ่มทีหลังนะครับอ่าจะจะเสี่ยงเลยไหม ผมแนะนำว่าถ้าเราเจอโปเกมอนที่มันเป็นพวกธาตุน้ำหรือว่าโปเกมอนเรามันแพ้เนี่ยอ่าอย่างเช่นเจ้าอีวุยคาบิกอนเนี่ยมันแพ้หมัดใช่ไหม มันก็จะมีคนที่เล่นบัสโวหรือว่าพวกเล่นไลแคนล็อก อ่าพวกคาบิกอนแบบนี้เราก็ไม่ควรลงไปให้เขาตีเล่นถูกไหมเราก็ใช้เป็น อ่าลิซาดอนแทน แต่ว่าถ้าหากเขาเล่นเป็นโปเกมอนธาตุน้ำเราก็ใช้เป็นคาบิกอนแทนแล้วกัน เพราะเนื่องจากว่าโปเกมอนน้ำส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นร่างวิวัฒนาการ อีวุยคาบิกอนเนี่ยเอาอยู่แน่นอน โอเค ก่อนอื่นเลยถ้าเราเริ่มที่หลังนะครับ เรา จะลองเสี่ยงตั้งประมาณนี้ก่อนก็ได้นะ ก็หรือว่าเราจะลงเป็น พวก tag team ไปเลยก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งลง tag team ไปไปล่อเขาเลยแล้วกัน อย่าไม่แนะนำให้ลงไปล่อ turn แรกๆนะ เพราะเราไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเล่น tag team ด้วยหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีโปเกมอน tag team บางตัวครับ อย่างเช่น กิรันติน่ากาชอม ก็คือกิรันติน่ากาเบียสที่มัน ถ้าเราไปตั้งให้เขาแบบเนี้ยอ่ะสมมุติเมื่อกี้นะ ถ้าผมใช้โฮโอคาคิใช่ไหมไม่ใช่โฮโอคาคิดิขอขออภัย ถ้าผมใช้เป็นเอ่อลิซาดอนแล้วผมกดคาคิไปเนี่ย มันจะสั่งจบ turn เลยใช่ไหมถ้าผมบิดจิราชิหาอ่ะสมมุติผมหาคาคิติด ผมก็ได้ Energy สี่ใบมาใช่ไหมฝ่ายตรงข้ามครับ ถ้าเราเริ่มทีหลังนะ ฝ่ายตรงข้ามเขาโวเป็นปลาหมึกมาลาม่าได้ใช่ไหมเขาได้กาชอมกิรันติน่าแล้วเขาใช้ป่าหาจี้หมัดเขากด จี เอ็กซ์ มาลิซาดอนเราบินเลยนะ เนี่ย คือนึกออกไหมเราจะไม่มีหลังรอเล่นเลย แล้วตัวต่อไปเราก็คือเราต้องมานั่งหาเวลเดอร์ ซึ่ง ผมรู้สึกว่าถ้าจะรีบเล่นไปอ่ะ มันก็ เราต้องดูจังหวะแล้วกันครับ บอกอย่างนี้ เราต้องดู timing เนาะ ดูจังหวะให้ดีว่าเราควรจะเล่นตอนไหน ถ้าเริ่มก่อนเนี่ย ผมแนะนำเลยว่ากดคาคิไปก็คุ้มนะ ยังไงก็คุ้ม แต่ว่าถ้าเริ่มทีหลังเนี่ย ไม่แนะนำให้กดคาคิ แนะนำว่าให้ใช้เวลเดอร์ดีกว่า แล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ย ถ้ารีบตั้งไปเนี่ย ผมว่าเราอาจจะเสียเปรียบให้ เล่นเป็นเจ้ากาดีนตัวเล็กไปก่อน แล้วก็ แล้วก็รอดูอ่าถ้า turn แรกฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ออกของอะไรเยอะนะ ก็รอดูใช้กาดีนไปเป็นตัวตีก่อน หรือเราอาจจะช่วยอ่า <laughs> ช่วยช่วยอะไรล่ะ ใช้พวกอ่ามาชาโดเนี่ยรีมือเขาไป อ่า แล้วก็พอเข้า turn ที่สามเนี่ยเราก็ค่อยตั้งก็ได้ มันยังไม่เสียหายเนื่องจากว่าอะไรครับ เนื่องจากว่าเจ้าช่างเชื่อมเนี่ยมันติดการ์ดให้ให้เราอยู่แล้วอ่ะสองใบแน่ๆ แล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามอ่ะเขารีบเล่นเขาใจร้อนใช่ไหมแค่ถึง จี เอ็กซ์ เขาไม่เล่น tag team เนี่ย เรายังพอกด จี เอ็กซ์ ทันนึกออกไหมถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาเล่นเป็น จี เอ็กซ์ ใช่ปะครับ เราลงมาแบบนี้ละ อ่า เราลงเป็น ลิซาดอนมา tag team ลิซาดอนแล้วกด ช่างเชื่อม ปั๊บปั๊บ ได้สอง Energy ติดจากมืออีกหนึ่ง Energy สมมุติได้สวิชเราก็ขึ้นไปกด จี เอ็กซ์ แม่งเลยพั่ว ฝ่ายตรงข้ามก็หายไปแล้ว เราก็ take สองไพ่กลับมา นึกออกไหมครับ แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขา เขาเล่นเขาอุบอิบไว้ยังไม่เล่นโปเกมอนน้ำเนี่ย แล้วเราเกิดไปแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะลงขึ้นไปตี take prize ตัวเล็กตัวเดียวตายแล้วเขาสวนกลับมาเขาได้สามไพ่แบบเนี้ยมันมันจะไม่คุ้มกัน เราต้องค่อยๆเล่นนะ ไม่ไม่ต้องรีบเล่นขนาดนั้น มันก็จะเล่นง่ายขึ้นนะ อ่า ผมก็จะบอกไว้ว่าเอ่อลิซาดอนเนี่ยราคาไม่น่าตกหรอกครับ หาเก็บไว้ตอนนี้ยังทันนะ เพราะว่าราคามันจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยถึง ใบละ แปดร้อยประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะ ก็น่าจะได้ใบ จี เอ็กซ์ ธรรมดานะครับ แต่ว่าถ้าใบเนี้ยมัน rate ราคามันอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะ โอเค ก็นี่ก็จะเป็นวิธีเล่นคร่าวๆนะครับ ส่วนตัวแล้วถ้าเราเริ่มทีหลังเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ใช้มาชาโดเปลี่ยนมือเขาได้ก็เปลี่ยนเลย ไม่ต้องสนใจครับ เพราะว่ายิ่งเราเปลี่ยนมือฝ่ายตรงข้ามบ่อยแค่ไหน ฝ่ายตรงข้ามมือก็จะยิ่งรวนบ่อยเท่านั้น นี่ก็จะเป็น deck list คร่าวๆของที่น้องถนัดส่งมาให้นะนะครับ ผมจะแยกเป็นสองประเภทเหมือนเดิมแบบทุกครั้งที่ผมเคยบอกก็คือมือใหม่ กับผู้เล่นที่ชำนาญแล้วมือใหม่ผมให้ความยากในการเล่นอยู่ที่สามเต็มห้านะครับ เนื่องจากว่า deck นี้เล่นง่ายครับ เล่นง่ายมากๆ แค่มันจะมีความยากอยู่นิดเดียวครับ อ๋อ เมื่อกี้ผมลืมบอก combo ที่ใส่มิวแทงมาใส่มาทำไม ลืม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  มิวแทงตัวนี้ครับ คุณยังจำได้ใช่ไหมที่ผมบอกไปตอนต้นเกม ที่บอกว่าติด Energy จากมืออ่ามันใช้คู่กับ Welder ได้นะ อ่า Welder เนี่ยมันบอกว่าติด Energy จากมือใช่ไหมครับ ถ้าเราติดให้สมมุติเรา Welder นะ ติดให้ เลชิดอนเนี่ยสองใบใช่ไหม ติดจาก Tech Welder มันก็จะ heal ไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ติดจากมืออีกใบ มันจะ heal ได้ สองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็สลับขึ้นไปตี ผัว ใช่เอามาไว้ heal เฉยๆนะครับถามว่า combo deck นี้เล่นยากไหม ผมว่ามันจะเป็น trick เล็กๆละกัน ผมเรียกว่า trick เล็กๆอ่าก็เลยจัดไว้ให้อยู่ที่แค่สามเต็มสิบอ่าถ้ารุ่นเก่ารุ่นโปรผมให้แค่หนึ่งเต็มสิบเลย เพราะวิธีการมันแทบไม่มีอะไรเลย มันเล่นง่ายมากๆ ราคา deck นี้อยู่ที่เท่าไหร่ก็ตีไว้สัก หกพัน คร่าวๆ ง่ายๆเลยกำเงิน หกพัน น่าจะได้ deck นี้ โอเค นี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นคร่าวๆ แล้วก็ deck list นะครับ ถ้าใครต้องการ การเล่นเพิ่มเติมเนี่ย ผมก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูแล้วกันนะ โอเค นี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็หาซื้อได้ที่ร้าน Mega Panda ก็ได้นะครับ ของน่าจะยังเหลืออยู่นะบางใบก็ลองทักไปถามได้ครับ นี่สปอนเซอร์ร้านเราอยู่ฝั่งนี้ เห็นไหมด้านใต้ด้านใต้ โอเค นี่ก็จะเป็น คร่าวๆของ deck list นี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ